เมืองทองประกาศปล่อยสมพร ยศปิดฉาก 6 ปีในถิ่นกิเลน หมดสัญญา กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวสมพร ยศผู้รักษาประตูวัย 29 ปี หลังจากสัญญาสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคม 65 ปิดฉาก 6 ปีในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียม ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะของพลพรรคกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดหลังล่าสุดได้ออกมาประกาศปล่อยตัวสมพร ยศหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับทีมในสิ้นปีนี้ และอวยพรให้ผู้รักษาประตูชาวกำแพงเพชรเดินหน้าในอาชีพฟุตบอลด้วยดีในอนาคตข้างหน้า สำหรับสมพร ยศจอมหนึบวัย 29 ปีย้ายจากสโมสร BEC เทโรศาสนะหรือโปลิศเทโร FC ในปัจจุบันมาเฝ้าเสากับกิเลนผยองเมื่อฤดูกาล 2017 โดยที่มีอยู่ 2 ช่วงเวลาที่เขาถูกปล่อยให้พัทยายูไนเต็ดหรือสมุทรปราการซิตี้ในปัจจุบันและประจวบ FC ในรูปแบบของการยืมตัวกระทั่งซีซั่น 2020-2021 ที่เขาได้ก้าวมาเป็นมือหนึ่งของทีม แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด กระทั่งสัญญาสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยสโมสรเมืองทองได้อวยพรให้สมพร ยศประสบความสำเร็จกับอาชีพนักฟุตบอลในอนาคตข้างหน้า และไม่ว่าอย่างไรธันเดอร์โดมสเตเดียมยังคงต้อนรับคุณอยู่เสมอ และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แฮมิลตันลุ้นป้องกันดาวซัลโวซิล2สมัยติดทับ2อดีตทีมชาติไทย อดีตดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 ที่ผ่านมาเมื่อครั้งร่วมทัพกับหนองบัว ซึ่งแค่ซีซั่นแรกที่มาค้าแข้งในไทย ก็สามารถคว้ารางวัลท็อปสกอร์มาครองได้ทันทีที่ 19 ประตู โดยฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้วในไทยลีก 9 ประตู เท่ากับโกลันคาซิกจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยเป็นรองดานิโล อันเวส ชลบุรี FC สุภชัยใจเด็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแค่1ประตูเท่านั้น หากกองหน้าการท่าเรือป้องกันตำแหน่งดาวซัลโวไว้ได้ ก็จะทำให้เขาเป็นนักเตะรายที่ 3 ต่อจาก 2 อดีตทีมชาติ อย่างสุธีสุขสมกิจ ที่ทำไว้กับธนาคารกสิกรไทยในไทยลีกครั้งที่ 4-5 อานนท์สังสะน้อยที่ทำไว้กับ BEC เทโรศาสนะครั้งที่ 12-13 นั่นเอง ซึ่งทั้ง2รายการดังกล่าวทำได้แค่2สมัยติดต่อกัน ล่าสุดมีรายงานมาว่าแฮมิลตัน ซัวเรสกองหน้าชาวบราซิลหวังจะป้องกันดาวซัลโวเอาไว้ให้ได้เพราะถือว่ามีโอกาสและความเป็นไปได้ เขาเชื่อว่าเลข2ตัวเขาเองจะปรับตัวเข้ากับทีมได้มากขึ้น และจะยิงได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอน ประจวบไม่ง้ออานิเยเล็งแข้งรายอื่นแล้ว หลังปีใหม่คาดได้ตัวร่วมทัพ หลังมีกระแสข่าวทางสโมสรต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ทีมในศึกไทยลีกสนใจและได้ทาบทามที่จะดึงตัวเฮนรี่ อานิเยกองหน้าทีมชาติเอสโตเนียของสโมสรกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดทีมเพื่อนร่วมลีกไปร่วมทัพเพื่อช่วยล่าตาข่ายในเลก 2 ทว่าตัวนักเตะกลับไม่ต้องการย้ายทีมด้วยล่าสุดบิ๊กหนุ่มยุทธชัยปริยวาทีบอร์ดบริหารสโมสรพีทีประจวบ FC ได้ออกมาเผยว่าทางสโมสรได้ติดต่อไปแล้วอย่างเป็นทางการแต่ก็ได้รับการยืนยันจากนักเตะว่าไม่ต้องการย้ายมาร่วมทีมของเราซึ่งทางสโมสรก็เข้าใจและไม่ได้ตามตื้ออะไรอีกตอนนี้ทางทีมงานผู้ฝึกสอนก็ได้เบนเข็มไปที่ผู้เล่นรายอื่นแล้วทว่ารอให้มีความชัดเจนอีกหน่อยหลังปีใหม่นี้จะยืนยันให้ทราบกันอย่างแน่นอน สำหรับทีมต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC หลังจบเลกแรกของซีซั่น 2022-2023 รั้งอยู่อันดับ 13 ของตารางมีคะแนนมากกว่าทีมอันดับ 14 ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายที่จะตกชั้นอยู่เพียง 2 คะแนนเท่านั้นโดยมีโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกของเลก 2 ในวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 โดยจะออกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า FC เวลา 19 นาฬิกา